สวัสดีวันอาทิตย์ทุกคนลกลัวจะเมียนเือนซักเครื่องไปตลาดเรียบร้อยจน12บโมง12โมงจริงแล้วเนาะทุกคนจึงได้มากินข้าวเห็ดอ่าแตงกินกินข้าวเนาะกลัวสิแล้วและสิได้มาส่วนกะบสองโมงเนาะมาฮอดส่วนกะบสองโมงครึ่งเพราะว่ามื้อนี้สิฝากเครื่องมา่ห้แม่เมื่อบ้านเกินกันเลยแบบ ต,ตลาดก่อนเนาะทุกคนเนาะจะไปซื้อผักเล็กๆน,น้อยๆและะ้วก็ชิมเอาผักขมบัวตืมไปให้เพิ่อนคั้นสม้มแล้วก็ชิมเอาม,ากมนะกรูงเนาะทุกคนเนาะก็ชิมีผักกูดมาแล้วก็บแบบเมื่อนนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะก็เลยมีหลายอย่างที่ต้องเหตุเนาะตอนมาห่อทําอิฐนะจะไปใส่ฟุนนะ้าผักกูดเนาะเพราะว่าผักกูดบบได้ใส่ฟุน่นดนแล้วแต่ว่าบบได้ทายให้เบิรงนเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าฟ้าวแหง ไปใส่ฟุ้นพักกูดแล้วก็แล้วแล้วก็จะได้มาเอาหอมบัวเพราะปอนพักกูดอยู่มันจะห่มเนาะตอนสองโมงครึ่งสามโมงมันจะอันแดดมันจะแบบบังแล้วนะบังกําแพงแล้วก็เลยแบบเมันบบฮอนก็เลยไปใส่ฟุ้นพักกูดก่อนเนาะจากนั้นก็เลยมาเก็บอเอาพักบัวพักบัวพักบัวเลยนี่นะทุกคนมันต้องได้แบ่งออกเนาะเพราะมันเป็นเกาะใหญ่ อันนี้เราก็เลยมาแบ่งออกสิให้แม่ไปคันส้มเนาะเห็นบอกทุกคนนะบริหลายกระถางในประมาณ4ี่หกระถางเนาะบักไล่ไลเลยทุกคนก่อใหญ่งานะ่าๆเพราะว่าผักบัวแบ่งเลยมันมักขี้ไก่เนาะทุกคนเอาใส่ขีไก่แล้วก็มันจิ้มนะให้ดินมันแบบหล่อมๆนะมันใชมากดินหล่มๆเนาะมันกระสิเห็ดไฮแต่ก่อกไวอันนี้เขาเอาแล้วก็มันกระสีประมาณสองอาทิตย์มันก็ก่อใหญ่ขึ้นคือเก่าวแล้วเนาะ ถ้าเฮาดูเฮามันเลื่อยมันลิมันพวนดินมันนะแบบมันจะงามเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันก็เมืดนหน้าฝนะมันเป็นช่วงที่ว่าแบบหอมบัวมันก็งามนะวันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์คือเวลามันน้อยหน่อยนี่แหละทุกคนเวลามันสั้นสั้นนี่แหละเพราะว่าตอนเศร้าเนาะเขาจะเห็ดเวียกอยู่เหงอนให้เรียบร้อยวันเสาร์ก็สิมี สักเครื่องสักบนนอนแล้วก็อาบน้ําให้หมาพาหมาไปยางออย่างสินะแล้วก็สิไปตลาดน้อยหนึ่งตลาดปวดมันจะมีวันเสาร์เนาะมาก็จิมาล้างผักล้างปลาอย่างใส่ตู้เย็นไว้ส่วนสิแล้วอาบน้าสักเครื่องเนียนเหือนเนาะทุกคนเนาะเนียนเหือนกับเนียนห้องนั่นแหละกลัวจะแล้วก็เป็นละเมอกระชิบสองโมงเนาะแต่มาอาบน้ํา พักผ่อนน้อยหนึ่งสองโมงก็ออกไปสวนเนาะไปสวนก็ไปนอนลินประมาณสี่โมงหนึ่งบางบางมื้อนะวันเสารนะ์นะก็ะสามสี่โมงแล้วเนาะทุกคนเนาะก็เริ่มลงเห็ดสวนสินะเวลาน้อยเดียวก็ะหมดเวลาละสำหรับคลิปนี้กระจะมีเท่านี้เนาะทุกคนเนาะบ๊ายบายพบกันใหม่ในคลิปหน้า